อันนี้เปลี่ยนมุมอีกอันหนึ่ง มุมในมิติของผมเป็นเป็น auditor auditor ที่ผมไปตรวจเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วทุกคนจะทำตามมาตรฐาน
ครับ
เพราะเขาถูกสั่งให้ทำ แต่ถามว่าทำไปทำไม
อืม
ก็เพราะมันมีมาตรฐาน ถ้าทำอย่างนี้เนี่ย
<chuckles>
มันจะผิดจุดประสงค์ ไอ เอส โอ แล้วเรามาคุยกันเรื่องมาตรฐานทำไม ประเด็นเดี๋ยวมันจะถามกลับมา แต่ประเด็นคือ
อืม ๆ
คือ ไอ เอส โอ เนี่ย เราทำเนี่ยไม่ใช่จุดประสงค์ในงานนะครับ แต่มันเป็น มันเป็นเครื่องมือหรือเป็น tool ที่จะช่วยให้งานเราประสบความสำเร็จ ถ้า concept ผมไปออกแบบระบบเนี่ย หรือ หรือจะใช้ ไอ เอส โอ เนี่ยเพราะหลายคนมอง
ครับ
มองตัว ไอ เอส โอ หรือมองมาตรฐานเนี่ย ทุกคนจะมองว่าทำ ไอ เอส โอ เพื่อ ไอ เอส โอ ทำ ไอ เอส โอ มันก็คือการเขียน standard ทำกระดาษมันขึ้นมา
อา
ทำงาน Work Document อะไรพวกนี้ครับ แต่จริงๆแล้วถ้าคิดอย่างนั้นแปลว่าคุณถูก
ครับ
ถูก ไอ เอส โอ ใช้ แล้วมีหลายคนโดยเฉพาะคนดังๆนะ
อา
วันนั้นผมเพิ่งคลิกไปในคลิปคลิปหนึ่งคนดังๆ
ครับ ครับ
คนระดังระดับประเทศเลยนะ
อา เป็นไงครับ?
พูดคำหนึ่งออกมาเลยนะว่า คือผมก็ไม่ได้แอนตี้นะ แต่พูดคำคำหนึ่งออกมาว่า
เออ
ไอ เอส โอ เนี่ยเราถูกต่างประเทศมันหลอก เราเนี่ยไม่ต้องไปบ้า ไอ เอส โอ หรอกเพราะว่าต่างประเทศมันหลอกให้เราทำ
<chuckles> ครับ
ฟังคำนี้แล้วผม ผมเลยงงว่า เอ๊ะ คนที่พูดคำนี้ในระดับ แต่ แต่มันเป็นสิทธิ์ของเขานะครับ
ครับ
ตอนนี้ถ้าเขาพูดคำนี้เนี่ยแปลว่าผมฟังเลยว่าเขาไม่เข้าใจ ไอ เอส โอ เพราะจริงๆแล้วเขาเขาไม่ได้อ่าน
อาคือยังไงครับ
content หรือจุดประสงค์ ไอ เอส โอ เลย ไอ เอสโอ
อา
เนี่ยบอกตัวเองเลยนะครับว่า
ครับ
ว่าเขาเองเนี่ยใน Standard ไอ เอส โอ เนี่ยมันเป็นแค่รากฐาน
อืม
มันเป็นแค่เครื่องมือที่จะช่วยให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ สิ่งที่ ไอเอสโอ
ครับ
ไม่ได้พูดคือ how to เพราะฉะนั้น how to เนี่ยคุณจะต้องรู้ว่าไอ้แต่ละตัวใน ไอ เอส โอ ที่มันเขียนไว้เนี่ยมันจะใช้กับคุณแล้วทำให้ผลลัพธ์สำเร็จได้ยังไง